Before we are going to the Q&A session, may I wrap up in Thai? Okay. ค่ะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะอาจารย์ Professor Erkki นะคะได้พูดถึง Digital Transformation ในเอสโตเนียนะคะก็เป็นประเทศที่นำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิรูประบบราชการเนาะและก็การให้บริการสาธารณะนะคะก็เริ่มตั้งแต่ต้นทศวรรษ 1990 นะคะก็จะมีทั้งในเรื่องของ e-Estonia นะคะบริการที่เกี่ยวกับการลงทะเบียน starting business นะคะการเสียภาษีนะคะ e-voting นะคะ e-health นะคะ X-Road เนี่ยก็เป็นอีกระบบข้อมูลเนาะที่เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลที่เอสโตเนียใช้ในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็รัฐกับประชาชนด้วยนะคะ รวมถึงการที่ประชาชนทุกคนในเอสโตเนียเนี่ยมี Digital ID นะคะที่จะเข้าถึงบริการภาครัฐแล้วก็ธุรกิจด้วยนะคะทีนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะคะที่ Professor Erkki ได้พูดถึงก็คือเรื่องของนโยบาย Tiger Leap เนาะอันนี้ก็เริ่มต้นในปี 1996 นะคะก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษานะคะแล้วก็มีเทคโนโลยีมาใช้ในเอสโตเนียนะคะเพื่อที่จะพัฒนาสังคมเศรษฐกิจนะคะผ่านการใช้เทคโนโลยีแล้วก็การสื่อสารนะคะ Tiger Leap เนี่ยเน้นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นนะคะเข้าถึงแล้วก็ใช้งานเทคโนโลยีในโรงเรียนทั่วประเทศนะคะมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะคะแล้วก็มีจัด infrastructure ต่างๆด้วยนะคะแล้วก็มีการเพิ่มทักษะ ICT ให้กับนักเรียนและครูนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวกระตุ้นสำคัญที่ทำให้เอสโตเนียเนี่ยกลายเป็นประเทศที่มีการใช้เทคโนโลยีอย่างกว้างขวางนะคะจากนั้นเนี่ยมีการพัฒนาในเรื่องของ e-tax นะคะ e-service ต่างๆนะคะมีการใช้ยื่นภาษีออนไลน์นะคะทำเพียง 3 นาทีเท่านั้นนะคะแล้วก็มีการคำนึงถึงในเรื่องของ Cyber Security ด้วยนะคะที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะคะก็คือมีการนำระบบ e-cabinet meeting เข้ามานะคะในการปฏิรูปดิจิทัลของเอสโตเนียมุ่งเน้นเพิ่มประสิทธิภาพความโปร่งใสในการทำงานของภาครัฐนะคะก็เน้นในเรื่องวิธีการประชุมของคณะรัฐมนตรีนะคะเอาดิจิทัลเนี่ยมาใช้เพื่อลดการใช้กระดาษแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของการตัดสินใจนะคะเพิ่มความโปร่งใสนะคะมีการประชุมแบบไร้กระดาษนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์นะคะก็จะช่วยให้สมาชิกคณะรัฐมนตรีเนี่ยทำงานร่วมกันแล้วก็เปลี่ยนแปลงเอกสารได้ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยนอกจากมี e-tax แล้วเนี่ยเขายังมีระบบ e-tax board ด้วยนะคะก็เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ให้บริการด้านภาษีทำให้กระบวนการทำภาษีเนี่ยราบรื่นรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยไอตัวที่น่าสนใจคือน่าสนใจหลายอย่างเนาะ X-Road ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างที่เกริ่นมาข้างต้นนะคะก็จะเป็นการเชื่อมต่อแล้วก็รักษาความปลอดภัยในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระบบฐานข้อมูลต่างๆของภาครัฐและก็เอกชนด้วยนะคะระบบนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลของเอสโตเนียนะคะแล้วก็เป็นรากฐานที่สำคัญที่ทำให้เอสโตเนียเนี่ยสามารถให้บริการดิจิทัลแบบบูรณาการและก็มีประสิทธิภาพได้นะคะ ถัดไปเนี่ยจะเป็น ในเรื่องของการใช้ i-voting นะคะมีการเลือกตั้งออนไลน์ทำอย่างปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะเอาบล็อกเชนเข้ามาใช้ใน Integrity Verification ตรวจสอบความถูกต้องนะคะก็เป็นกลไกที่น่าสนใจในการที่จะรักษาความโปร่งใสและก็สร้างความน่าเชื่อถือในระบบดิจิทัลด้วยนะคะ รวมถึงการเลือกตั้งแบบออนไลน์ i-voting อันนี้ก็ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับในเรื่องของ Digitalization ข้อมูลในบล็อกเชนก็จะ เอามาถูกใช้ที่ไม่ให้เกิดการใช้แบบรวมศูนย์มากยิ่งนักนะคะ ถัดไปก็คือเขาก็มีการดำเนินการในเรื่องของตัว Public Service Green Paper นะคะก็เป็นเอกสารที่ภาครัฐเนี่ยออกมาเพื่อเสนอความเห็นแนวคิดข้อเสนอนโยบายต่างๆนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายก็คือสร้างในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆรวมทั้งประชาชนด้วยนะคะ ในบางกรณีเนี่ยไอตัว Green Paper อาจนำไปสู่ในเรื่องของ White Paper นะคะ Data Embassy นะคะก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะคะที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเข้ามา ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยและก็ความต่อเนื่องของข้อมูลนะคะ Data Embassy เนี่ยเขาจะเป็นศูนย์สำรองข้อมูลที่สำคัญของภาครัฐนะคะเพื่อให้เกิดการกู้คืนข้อมูลแล้วก็ระบบการทำงานในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะ Proactive Government นะคะอันนี้ก็เป็นรัฐบาล Proactive เนาะก็เป็นแนวทางการเอาการบริหารจัดการภาครัฐเน้นการให้บริการและก็ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพโดยไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ประชาชนเนี่ยเข้ามายื่นคำร้องหรือว่าแจ้งปัญหานะคะ ตัว Proactive เนี่ยเขาก็จะมีบริการที่ให้ข้อมูลทางเทคโนโลยีแล้วก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆนะคะการทำนายความต้องการนะคะเขาจะรู้ได้ยังไงคือเขาใช้วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็พฤติกรรมของประชาชนนะคะทำนายความต้องการของประชาชนแล้วก็ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้าได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยในระยะหลังๆเนี่ยมีการนำเอา AI เข้ามาใช้มากยิ่งขึ้นเพื่อสร้างสังคมและรัฐบาลที่ชาญฉลาดด้วยเทคโนโลยีนะคะไม่เพียงแต่ ปรับปรุงคุณภาพการให้บริการภาครัฐแต่ยังสร้างโอกาสใหม่ๆในการที่จะพัฒนานวัตกรรมนะคะและก็เสริมสร้างเรื่องเศรษฐกิจและสังคมและล่าสุดเนี่ยมีการพัฒนา Mobile ID นะคะหรือว่าตัว MRIIK นะคะก็เป็นระบบที่ให้บริการยืนยันตัวตนและก็ลงนามดิจิทัลผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะก็เป็นอีกบริการหนึ่งนะคะที่สร้างความปลอดภัยและก็สร้างความสะดวกด้วยนะคะ